สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถตัก KOMATSU WA สองร้อย รุ่นหนึ่งนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับก็แน่นอนนะครับรหัส WA สองร้อย นะครับบุ้งกี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นบุ้งกี่ standard สอง คิว นะครับเนี่ยนะขนาด สอง คิว นะครับบุ้งกี่เขาก็เนื้อเต็มนะครับไม่มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะสองร้อยขีดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้านะครับที่ต้องการรถตักที่เอาไปใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับเพราะว่าระบบการใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ manual ทั้งคันเลยนะฮะแทบจะไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับมีไฟฟ้านิดหน่อยตอนสตาร์ทนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับช่วงแขนของเขาเนี่ยก็สวยเดิมดีมากๆนะครับไม่มีรอยร้าวหรือว่ารอยดามเลยนะครับเนี่ยนะฮะตัวตัวตรงเตงกระดูกหมาเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับอกเพลาเดิมหมดนะครับ เนี่ยนะฮะสีสวยเดิมหมดทั้งคันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับขนาดยางของเขาเนี่ยตัวนี้ก็แน่นอนนะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์ สอง คิว อยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็จะใช้เบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะ สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า สี่คันเลยแล้วก็พวกนี้ก็เป็นยางญี่ปุ่นหมดเลยทั้งสี่เส้นนะครับความเหนียวความทนทานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทนทานมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเน้นความใช้งานง่ายเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้นะครับสภาพเขาก็แห้งสวยดีมากๆนะครับเกียร์เขานะเนี่ยนะเครื่องเครื่องนะครับตัวลงตัวรถเนี่ยไม่ผุเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ชิป อ่านี่นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาที่เขาใช้อยู่เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับอ่าแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์ห้านะครับเครื่อง KOMATSU หก ดี หนึ่งศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องสวยนะครับตัวนี้นะครับแห้งดีหมดเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะช่วงลงช่วงหลังของเขานะครับก็โอเคนะไม่ได้มีรอยบุบหรือว่ารอยทะลุจากการชนมานะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อตัวอีกฝั่งหนึ่งก็สวยนะครับยางสวยหมดเลยนะครับสี่เส้นนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเปิดเครื่องฝั่งหัวฉีดให้ดูครับ เนี่ยนะครับสภาพเครื่องฝั่งหัวฉีดเนี่ยก็แห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็ตะกี้ผมลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับเป็นเครื่อง direct ธรรมดานะฮะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับเนี่ยนะฮะ อ่านี่ก็แขนอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเช่นกันนะครับ นะฮะ อ่าโอเคนี่ก็เป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นหนึ่งคันนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนถัดไปเป็นในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งกันนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองขับให้ดูเบื้องต้นด้วยว่าการทำงานของเขาเนี่ยยังโอเคดีอยู่หรือเปล่านะครับไปไปดูกันนี่นะครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตานะฮะภายในของเจ้าตัวสองร้อยรุ่นหนึ่งคันนี้นะครับสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับภายในก็สวยอยู่นะตัวนี้นะครับนี่นะสภาพด้านหลังของเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีรอยผุหรือว่ารอยสนิมอะไรมากมายนะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อึ๊บอ่ะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็ตามที่ได้แจ้งไปข้างล่างนะครับเขาเป็นระบบเกียร์ torque ธรรมดานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อมีเกียร์เดินหน้าให้เราสี่เกียร์นะครับแล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์แบบนี้นะครับอ่า feeling ประมาณนี้นะครับ control เนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับ นะกำลังแขนโอเคนะครับตัวนี้นะครับ ทำงานได้ไวดีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนิดนึงนะครับ เบรกมืออยู่ด้านขวานะครับ นะ เดี๋ยวถอยให้พี่เขาไปก่อนนะครับ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองเกียร์กันนะครับว่าเกียร์ของเขาเนี่ยยังใช้งานได้ครบอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวตั้งท่าก่อนนะครับตั้งท่าก่อน อ่าโอเคเดี๋ยวเราขอเริ่มที่เกียร์ถอยหลังก่อนนะครับเป็นเกียร์ถอยหลังเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะครับเอาแขนลงนิดหนึ่งนะครับ นี่นะช่วงแขนเขาไวอยู่นะครับตัวนี้นะครับ อ่าเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับอ่าช่วงเกียร์ถอยหลังของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองเกียร์เดินหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับอ่าเกียร์เขาใช้งานได้ครบหมดนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยก็ยังทำงานได้แรงดีโอเคอยู่นะครับ นะครับเบรกก็ดีนะครับเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับนี่นะ เดี๋ยวลองกดตัวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะก็สามารถกดตัวลอยได้สบายๆนะครับปั๊มยังโอเคนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูควันเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ อ่าเครื่องยนต์ทำงานแน่นมากนะครับควันดำนี่แทบไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะ อ่าควันดำแทบไม่มีเลยนะครับเครื่องยนต์ทำงานแน่นดีมากๆนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพนะครับที่นั่งภายในด้านบนหัวเก๋งนะครับของเจ้าตัว สองร้อย รุ่นหนึ่งคันนี้นะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test ใช้งานเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็โอเคนะฮะแรงปั๊มก็โอเคดีนะครับเกียร์เกิงเนี่ยก็ใส่งานได้ครบหมดเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สองร้อย รุ่นหนึ่งคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอ่าแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะอ่าคันนี้ก็มาพร้อมใช้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว KOMATSU WA สองร้อย รุ่นหนึ่งคันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ